ใช้คอมแอร์ปาโก้แล้วลูกค้าจะได้อะไรบ้าง มาดู 3 อย่างที่ลูกค้าจะได้ถ้าลูกค้าใช้คอมแอร์ปาโก้ 1. ได้ราคาประหยัด 2. ได้การรับประกัน 3. ได้อายุการทำงานของคอมแอร์ 6 เดือนขึ้นไป เพราะว่าปาโก้เขามีประสบการณ์ในการทำระบบแอร์มายาวนาน อย่างเช่น ถ้าลูกค้าใช้คอมปาโก้ ถ้าเกิดอาการสั่น ความเย็นออกไม่สม่ำเสมอ เกิดอาการรั่ว ถ้าอยู่ในระยะเวลาการรับประกันก็สามารถเคลมได้ เพราะฉะนั้นปาโก้ทำมาตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการสินค้าในราคาประหยัด และก็มีบริการหลังการขายให้ด้วย นั่นหมายถึงการรับประกัน อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ต้องการสินค้าราคาประหยัด และก็มีการรับประกันให้ด้วยอย่าลืมคอมแอร์ปาโก้จ้า